สปอยเรื่องย่อพราวมุก อี พี ที่หกและเจ็ด ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อพราวมุกแต่งงานกับชลันธรท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของทั้งน้ำเพชรและลักนารา หลังจากแต่งงานพราวมุกย้ายมาอยู่ที่บ้านของชลันธรแค่คืนแรกที่ทั้งคู่นอนห้องเดียวกันก็ทำให้ชลันธรแทบไม่ได้นอนไม่ได้หลับ วันรุ่งขึ้นพราวมุกลากชลันธรไปทำงานจนได้ ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเข้าบริษัทอยู่นั้น ก็เจอเข้ากับตรีนุชที่เดินเข้ามาทักทาย สวีทกันไม่เกรงใจพนักงานเลยนะคะ ทำเอาพราวมุกกับชลันธรอึ้งที่เจอตรีนุชที่บริษัท ยินดีนะคะที่ได้เจอลัน ตรีนุชทักทายชลันธร และเธอก็ยังบอกว่าได้มาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ยังไงก็ฝากขอฝากตัวด้วยนะคะ และแสดงท่าทางสนิทสนมเกินเบอร์ ตรีนุชต้องการเอาชลันธรกลับมาเป็นของเธอให้ได้ และการที่ตรีนุชได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็เป็นแผนของลักนาราพี่สาวของชลันธรเองณดนัยสงสัยว่าทำไมลักนาราให้ตรีนุชมาทำงานที่นี่ ลักนาราก็เลยบอกไปว่าอยากลองดูว่าถ่านไฟเก่าอย่างตรีนุชจะกลับมาทำให้ไฟอย่างชลันธรลุกขึ้นได้อีกครั้งหรือเปล่า ตรีนุชนี่แหละที่จะทำให้ชลันธรกับพราวมุกต้องทะเลาะกันจนเกลียดกันณดนัยก็อึ้งในแผนการของเมียตัวเอง แผนนี้จะทำให้มุกออกไปจากครอบครัวของเราสักที เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พราวมุกออกไปจากบ้านของเธอ เธอจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งสมบัติของเธอไปแน่ๆ และเธอก็ไม่ยอมให้บริษัทที่เธอทุ่มเททำงานต้องไปตกอยู่ในมือของชลันธรแน่ๆ ตรีนุชเริ่มอ่อยชลันธรทันทีที่เข้ามาทำงาน ตรีนุชเข้าไปบอกกับชลันธรว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร พราวมุกเห็นเหตุการณ์ เธอจึงเดินตามตรีนุชไป พราวมุกจะไม่ยอมทนให้ตรีนุชอ่อยชลันธรต่อไป ลันต้องเป็นของฉัน คนอื่นไม่มีสิทธิ์ พราวมุกบอกกับตรีนุช แล้วใจลันล่ะ เป็นของเธอด้วยหรือเปล่า ตรีนุชแซะกลับ พราวมุกโมโหและก็สาดน้ำใส่ตรีนุชแล้วบอกไปว่า ปากเธอนี่ยังสกปรกเหมือนเดิมเลยนะ ตรีนุชจะเข้าไปตบพราวมุก พราวมุกก็ตั้งการ์ดตั้งรับทันที และบอกว่าเอาสิ ตบมาตบกลับไม่โกง ทำเอาตรีนุชชะงักหยุดไปเลย ตรีนุชพูดข่มพราวมุกต่อไปว่า เธอแพ้ฉันแน่นางพราวมุก พราวมุกตอบกลับทันที ฉันไม่ใช่มุกคนเดิม ฉันจะไม่มีวันแพ้เธออีกเด็ดขาด ตรีนุชได้ยินดังนั้น เธอก็ไม่หวั่นใจ มั่นใจในตัวเองมากว่าเธอสามารถเอาลันกลับมาเป็นของเธอได้แน่นอน เพราะเธอมั่นใจว่าชลันธรต้องรักเธอมากกว่าพราวมุกแน่ๆ น้ำเพชรมาหาพราวมุกที่บริษัท น้ำเพชรที่อยู่ข้างความรักของมรุตและชลันธร เธอรู้สึกว่าพราวมุกไม่ควรเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของทั้งสองคน น้ำเพชรต้องการให้พราวมุกอย่าขาดกับชลันธร แต่พราวมุกก็บอกไปว่าเธอจะต้องแต่งงานให้ครบหนึ่งปีก่อน และเธอก็กำลังทำเพื่อครอบครัวอยู่ น้ำเพชรเลยพรั่งพรูคำพูดออกมามากมายว่าที่พ่อป่วยหนักแม่ลำบากทั้งหมดที่เป็นอยู่ก็เพราะพี่มุก ทั้งหมดเป็นความผิดของพี่มุก พราวมุกโกรธมากจึงตบไปที่หน้าน้ำเพชรเต็มแรง น้ำเพชรร้องไห้เสียใจวิ่งออกไปทันที พราวมุกก็รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นกับน้องสาว น้ำตาเธอก็ไหลลงเช่นกัน ชลันทรที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกโกรธเกลียดพราวมุกมาก ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน ชลันทรต้องการให้พราวมุกออกไปจากชีวิตของเขา ก่อนที่พราวมุกจะฮุบสมบัติของเขาทุกอย่างไป ทางด้านน้ำเพชรที่วิ่งออกมาไม่ได้มองว่ามีรถกำลังขับมาด้วยความเร็ว เธอตกใจมากยืนชะงักอยู่กลางถนน มรุตที่เห็นเหตุการณ์พอดีเข้ามาช่วยเธอได้ทันอย่างหวุดหวิด ทำให้น้ำเพชรเริ่มรู้สึกดีกับมรุตมากขึ้น ด้านตรีนุชที่พยายามอ่อยชลันทรเต็มที่ ชลันทรมองเห็นโอกาสที่จะทำให้พราวมุกออกไปจากชีวิตของเขา เขาเลยยืมมือตรีนุชมาเป็นเครื่องมือเพื่อต้องการหย่ากับพราวมุกให้เร็วที่สุด ตรีนุชบอกว่านุชจะทำให้ลันเป็นอิสระจากพราวมุกค่ะ แล้วเธอก็เอาหน้าของเธอเข้าไปใกล้หน้าของชลันทร ดูเหมือนว่าจะจูบกัน เธอเห็นว่าพราวมุกมองอยู่พอดี เธอจึงใช้สายตาส่งสัญญาณความเหนือกาของเธอส่งไปยังพราวมุก และเธอก็ยิ้มเยาะให้กับพราวมุกอีกด้วย พราวมุกโมโหมาก เธอพูดออกมาว่าฉันจะไม่มีวันยอมแพ้เธอหรอกตรีนุช ตกดึก พราวมุกทิ้งตัวลงนอนที่เตียง ชลันทรก็ลงมานอนและพยายามเบียดเธอให้ตกเตียง พราวมุกรีบลุกขึ้นและต่อว่าชลันทรที่ทำให้เธอตกเตียง และพราวมุกก็ขึ้นมานอนบนเตียงอีกครั้งพร้อมกับกอดไปที่ชลันทร ชลันทรคิดในใจว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก่อนที่เขาจะพลาดทำอะไรลงไป คืนต่อมาชลันทรเลยไปขอนอนกับมารุตและบอกว่าคืนนี้ขอนอนด้วยได้ไหม ชลันทรเอาหน้ายื่นไปใกล้ๆมารุต มารุตผลักหน้าของชลันทรออก พราวมุกโทรตามชลันทรที่ไม่ยอมกลับบ้าน ชลันทรเลยวิดีโอคอลให้พราวมุกเห็นว่าเขาอยู่กับมารุต ชลันทรเกาะแขนมารุตและบอกกับพราวมุกไปว่าไม่ต้องโทรมาแล้วนะ ฉันจะใช้เวลากับที่รักของฉันที่นี่คืนนี้ แต่ชลันทรที่คิดว่าจะได้นอนหลับสบายสักคืนหลังจากที่นอนเกร็งตลอด เมื่ออยู่กับพราวมุกกลายเป็นว่ามารุตก็นอนกอดเขาจนทำให้เขานอนไม่หลับเหมือนกัน พราวมุกต้องการรู้ความจริงให้ได้ว่าชลันทรกับมารุตเป็นคนรักกันจริงๆ หรือแค่เล่นละครหลอกเธอกันแน่ วันรุ่งขึ้นที่บริษัทชลันทรทำท่าทางมีความสุขมากที่ได้นอนกับมารุตจนพราวมุกรู้สึกหมั่นไส้ ชลันทรเลยพูดขึ้นว่าการแต่งงานของเราจะเหมือนตกนรกไปด้วยกัน ทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็ต้องทน แต่พราวมุกกลับบอกว่านายคงยังไม่ชินที่มีฉันอยู่ใกล้ๆ ฉันจะทำให้นายชินที่มีฉันอยู่ใกล้ๆ แล้วพราวมุกก็เข้าไปจูบที่ต้นคอของชลันทรจนเป็นรอยลิปสติกติด แล้วเธอก็เดินออกไป ชลันทรโมโห ยิ่งเห็นรอยจูบผ่านกระจกก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ ใหญ่ตัวแสบ ชลันทรอุทานออกมา ชลันทรไม่ยอม เขาต้องเอาคืนพราวมุก เมื่อกลับถึงบ้าน ชลันทรก็เข้าจู่โจมพราวมุก เขาดึงร่างพราวมุกลงบนเตียง และทำท่าจะจูบพราวมุก เดี๋ยวฉันจัดให้เอง อยากจูบฉันมากใช่ไหม ส่วนพราวมุกก็พยายามขัดขืน ชลันทรก็ยิ่งทำเหมือนจะจูบให้ได้ งานนี้พราวมุกจะโดนชลันทรจัดการหรือไม่ ต้องตามกันไปลุ้นในละครพราวมุกทางช่องสามทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นี่เป็นการสปอยอาจจะไม่ตรงกับในละคร ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ